สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักและรักกันดีอย่าง Mazda นะครับผม Mazda เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าฐานผู้ชมของเราเนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบกันพอสมควรนะครับผมทีมงาน Carnest ทุกคนก็ชื่นชอบ Mazda กันมากๆเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า Mazda เนี่ยเขาขายรถเป็นชิ้นงานอะเนาะมันเขาไม่ได้มาขายรถเป็นแบบของใช้งานแบบความอาร์ตของรถความบรรจงของรถเนี่ย Mazda ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้ถูกใจแฟนคนไทยหลายคนรวมถึงพวกเราเองด้วย แต่ก่อนเข้าไปเนื้อหานะครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันก่อนกับ S System and Solution นะครับผมเขาเป็นบริษัทรับติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้โครงการอาคารสำนักงานบ้านเดี่ยว หรืออาคารก่อสร้างอะไรต่างๆ ทุกรูปแบบเนี่ยถ้าต้องการโซลาร์เซลล์ติดต่อมานะครับผมเรามีผลงานกับทั้งลูกค้าเอกชน และลูกค้ารัฐวิสาหกิจนะฮะก็สามารถมาติดต่อเกี่ยวกับโซลูชันการประหยัดไฟกับการทำระบบโซลาร์เซลล์กับ Ace System and Solution ได้ก็ขอขอบคุณลูกค้า Carnest ทุกคนที่เข้าไปติดกับทางสปอนเซอร์เรานะครับผมเรายินดีให้บริการยังไงก็ลองติดต่อเขาไปที่เบอร์ที่อยู่บนหน้าจอ หรือว่าลิงก์ Facebook แชท Facebook แชทไลน์อะไรต่างๆ ในคำอธิบายคลิปได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่คุยกันไปตั้งแต่ตอนนู้นนะว่าเอ้ยมาสด้ามันซบเซาลงนะครับช่วงนี้วันนี้ข่าวก็ไม่ได้มีอะไรมาก เราก็จะพามาดูนะครับผมว่า Mazda เนี่ยเขามีไม้ตายไม้เด็ดอะไรที่จะเข้ามาในไทยบ้าง เพื่อที่จะได้พลิกเกมพลิกสถานการณ์ และเราก็จะมาดูกันว่าในแต่ละโมเดล และในแต่ละเส้นทางที่ Mazda กำลังเลือกไปเนี่ยเราจะมาช่วยกันคิดว่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงในไทยได้ไหมอ่ะมาดูกันนะครับผมคือ Mazda ตอนนี้นะครับจริงๆ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวเก่าที่ต้องเท้าความไปสักประมาณปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย Mazda เขาออกมาประกาศว่าเนี่ยเขาอยากจะไปจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นรถพรีเมียมมากขึ้น เพราะว่าในกลุ่มลูกค้าพรีเมียมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ต้องแข่งขันกันแบบลดแลกแจกแถมกันแบบลดราคาเพื่อที่จะทำให้รถมันขายได้อะไรเงี้ยเวลาเขาจับตลาดกลุ่มที่เป็นกลุ่มพรีเมียมได้เนี่ยคือกลุ่มคนที่เล่นรถพรีเมียมเนี่ยเขาพอใจเขาซื้อเขาแค่นั้นเขาไม่ได้คำนึงถึงว่าแบบเฮ้ยรถเขาต้องคุ้มที่สุดต้องนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ครับเขาไม่ได้แบบมีความคิดแบบนั้นเขามีความคิดว่าเอ้ยสินค้าชิ้นนี้ผลงานชิ้นนี้แบบเขาพอใจเขาซื้อได้แล้วอะไรเงี้ยมาสด้าก็เลยมองเล็งไปถึงตรงนั้น เพราะว่ามันตบตีกันไม่รุนแรงมันไม่ได้ใช้ราคาตบตีกัน มันใช้คุณค่าตบตีกันนะครับผมก็เลยจะเป็นที่มาว่ามาสด้าเนี่ยทำไมเขาถึงไปอยากจะขายในกลุ่มที่แบบค่อนข้างออกพรีเมียมขึ้นมาหน่อย แต่อย่าลืมนะครับว่าจับกลุ่มพรีเมียมเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ทิ้งรถรุ่นเล็กๆเนาะแบบในเชิงพวก CX-3 Mazda 2 หรือว่าแบบรถคันเล็กๆของเขาเนี่ยก็ยังถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถแบบรถ mainstream รถตลาดหลัก รถทั่วไปอยู่นะครับผมแต่ว่าในตัวคันใหญ่ๆ ที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ยมันจะออกมาแบบจะไปตบตีกับ BM กับ Benz เลยทีเดียว แต่ว่าก็เท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยก็ไม่ได้ตีแบบชนกันหรอกอาจจะแบบอยู่ใต้ Benz BM นิดนึงอะไรเงี้ยด้วยการวางฐานราคาหรืออะไรต่างๆ ที่ต่างประเทศนะครับผม ก็ตอนนี้ไอ้พวกใหม่ๆเนี่ยมันจะมี CX 50 CX 60 CX 70 แล้วก็ CX 90 เรามาดู CX 50 กันก่อน CX 50 เนี่ยเอาในนึงแล้วมันก็คือ CX 30 ที่มันแบบออฟโรดได้เนาะ คือถ้าเกิดว่า Mazda ทำเป็น Subaru XV เนี่ยผมว่ามันออกมาภาพนี้แน่นอนครับ ภายในอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น layout เดียวกับ Mazda 3 รุ่นใหม่ๆ สมัยใหม่เลย ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบอย่างที่บอกไปเลยก็คือ ถ้า Mazda แบบมี XV ขับ 4 อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะออกเป็นโฉมของ CX 50 แต่ผมมองว่ามันดูแบบเขาเรียกว่าพอมันดูใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยมันดูไม่แบบจิ๋วแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบภูมิฐานขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมมันก็จะเป็นเครื่อง Sky Active G 2.5 ลิตร 194 แรงม้า แล้วก็จะมี Sky Active Turbo มีแรงม้าอยู่ที่ 231 แรงม้านะครับผมเป็น All Wheel Drive ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าทำตลาดเฉพาะใน USA ก็เลยเอาอาจจะไม่ได้คำนึงถึงตัวนี้มาก แต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจว่าแบบถ้ามาจอดโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้บูธเขาดูมีน้ำมีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะดีมากเลยเนาะเกี่ยวกับพวกงานมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยเพราะว่าคราวแล้วก็โชว์ในส่วนของ Mazda 6 ไปแล้วมันเอาเข้ามา2ล้าน4อย่างเงี้ยซึ่งตัวผมเองMazda 6 ขอบอกก่อนนะว่าช่องเราไม่มีรีวิวนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านก็ไปติดตามข่าวสารได้ที่Headlight Mag หรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่ช่องบูมทาริสได้นะครับไม่เป็นไรก็ว่ากันต่อแต่ว่าที่เอาจริงๆเลยเนี่ยก็คือ CX60 นะครับผม CX60 เนี่ยก็คือ segment ของ CRV และเป็นตัวแทนของ CX5 นะครับผมก็คือ CX5 โฉมปัจจุบันเนี่ยโห ขายกันมานี่น่าจะเกิน 4 5 6 7 8 ปีแล้วได้ครับโฉมเนี้ยสำหรับเจ้า CX5 นะครับมันเก่ามากจริงๆ แล้ว Mazda 2 ก็เก่ามากๆแล้วนะครับ Mazda 2 ก็แบบปีนี้ก็ 10 ขวบแล้วมั้งโฉมเนี้ย ซึ่ง Mazda 2 เนี่ยขอแวะพูดถึงนิดนึงก็คือในต่างประเทศอะไรก็ยังไม่เห็นอะไรโฉมใหม่ๆอะไรออกมานะครับผมในต่างประเทศ Mazda 2 เนี่ยมันจะมีแบบ Mazda 2 ที่ Mazda ทำเอง แล้วก็ Mazda 2 ที่ทำกับ Toyota นะครับผมแต่ในไทยเนี่ยก็จะขายเป็น Mazda 2 ที่ Mazda เขาทำขึ้นมาเอง ฉะนั้นแล้วไม่น่าจะมีการร่วมมือกับ Toyota พัฒนา Mazda 2 รุ่นใหม่ๆเข้ามาขายนะครับผมเพราะว่าอย่าง ATIV อย่างเงี้ยในไทยใช้ไดฮัตสึผลิตให้ เพราะแล้ว Mazda 2 อ่ะก็อาจจะต้องรอดูกันอีกนิดนึง รอมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแจ้งให้ทราบกันนะครับผมเพราะว่าsegment eco segment ตลาดจริงก็ยังทิ้งไม่ได้คุณ เอาจริงไหมถ้าเกิดทิ้ง segment ตลาดนี่แบบตัว volume ของยอดขายเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเยอะไอพรีเมียมเนี่ยอาจจะได้margin เยอะแต่ว่ายอดมันไม่ได้สูงนะครับผมสำหรับเจ้า CX60 นะครับผมปรัชญาในการทำรถของเขาเนี่ยก็จะออกเป็นรถพรีเมียมเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนรถยุโรปเลยนะครับผมเป็นมาสด้าคันใหญ่ขับหลังมี 2 ประเภทเครื่องยนต์ให้เลือกก็คือเป็นระบบ Plug-in Hybrid 327 แรงม้ามาจับคู่กับเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตร และพ่วงมาด้วยระบบ Plug-in Hybrid ที่มีแบตอยู่ที่ 17.8 กิโลวัตต์นะครับผมระยะทางวิ่งก็เฉลี่ยประมาณกลางๆ 65 บวกลบประมาณนี้นะครับผม combine นอกเมืองในเมือง และสำหรับอีกเครื่องยนต์หนึ่งก็จะเป็นเครื่องจำพวก 6 สูบเรียงนะครับผมที่จะเอามาซัดกับรถเยอรมันเนี่ยก็จะเป็น 6 สูบเรียง 3.0 ลิตรเบนซิน Mild Hybrid ไม่โบนะครับผมแล้วก็เครื่องดีเซล 3.3 ลิตรก็คือ 3,300 ซีซี 6 สูบเรียง Mild Hybrid ดีเซลนะครับผมก็ให้กำลังสูงสุดตัวดีเซลอยู่ที่ 285 แรงม้าก็เขาก็กะว่ามันต้องอยู่กับ X3 ได้ มันต้องอยู่กับ GLC ได้ มันต้องอยู่กับ XC60 ได้เดี๋ยวนะ CX60 XC60 ก็ โอเค คล้ายๆกันนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับทาง Volvo และ Mazda แล้วก็ Porsche Macan นะครับผมแต่คืออย่างนี้ CX5 เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นรถขนาด CRV เนาะมันก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เป็น compact SUV ที่แบบดูภูมิฐานเลยใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นรถวัยรุ่นอะเป็นรถผู้ใหญ่เลยเท่าที่ผมเคยไปญี่ปุ่นมามันวิ่งแล้วนะผมเคยเห็น CX60 ที่ญี่ปุ่นอะเฮ้ยมันเท่นะคือเท่าที่ดูหน้าตาเนี่ยอัตลักษณ์อะไรต่างๆอะคือมันแบบมันมีความ Mazda ที่มันแบบมีความแปลกใหม่มีความ modern แต่ก็ไม่เลอะอ่ะคือมันสวยมันลงตัวตอนดูในรูปเนี่ยมันจะอาจจะเอ๊ะนิดเดียวแต่ว่าพอแบบมาเห็นตัวจริงแล้วแบบมันสัมพันธ์กันคือมันสวยว่ะแบบข้างหลังตรงกลางข้างหน้าคือมันเป็นเหมือนแบบอัตลักษณ์ดีไซน์ modern คลาสสิกมากๆนะผมมันไม่ได้ลากความ modern จนกระทั่งมันลิเกเกินไปจนกระทั่งแบบผมรับไม่ได้แต่ว่าเฮ้ยมันก็กล้าเล่นลวดลายมันก็กล้าเล่นเสน่ห์ของมันออกมาให้มันดูมีตัวตนมีความเป็นชิ้นงานงาน craft อะไรแบบมาสด้าชัดเจนนะครับผมแล้วก็ดูจะรู้จักทันทีว่ามันเป็นผลงานที่พัฒนามาจากรุ่นเก่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้โละความเก่าทิ้งแล้วก็ไปเริ่มใหม่เหมือนพวก BM อะไรเงี้ยอย่างเบนซ์อ่ะเขาก็แบบ keep เกินจนกระทั่งมันจืดอ่ะอย่าง BM ผมว่ามันฉีกไปอย่างเบนซ์ผมว่ามันอาจจะอนุรักษ์เกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ผมรู้สึกว่าความพอดีระหว่างความฉีกออกไปในความยุคสมัยใหม่กับความอนุรักษ์นิยมอ่ะมันกำลังลงตัวกำลังกลมกลืนกันพอดีนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังเลยนะครับผมทีนี้ข้างในอ่ะก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นห้องทำงานญี่ปุ่นอยู่เนาะแบบคือญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นประเทศที่มันไฮเทคมากเนาะแต่วัฒนธรรมมันอ่ะความอนุรักษ์มันก็สูงมากเหมือนกันอ่ะคือความก้าวหน้าของทางเทคโนโลยีแต่ความแบบอนุรักษ์ของวัฒนธรรมอ่ะมันเป็นประเทศที่แบบมีแนวคิดแบบนี้ว่าอะไรที่เป็นวัฒนธรรมก็แบบแม่งอนุรักษ์มากแต่ว่าอะไรที่เป็นเทคโนโลยีแม่งก็กล้าเล่นอะไรแบบนี้ตรงนี้ก็แบบรู้สึกว่ามันมีความเป็นรถยนต์มากกว่า gadget ในเชิงที่แบบเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งหนังไม้การจัดวางจอการจัดวางนู่นนั่นนี่มันออกแนวมูจิคือถ้าใครมา way แบบมูจิอย่างเงี้ยจะชอบภายในของ Mazda มากๆคือมันไม่ได้เล่นลิเกกับ tech จนเกินไปแล้วมันก็ยังแบบผสมกับคอมพิวเตอร์การทำงานอะไรข้างในรถเนี่ยมันอยู่ในระดับที่พอดีแล้วก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับบรรยากาศห้องมากกว่าแบบห้องมินิมอลที่แบบไม่มีเก้าอี้ตัวเดียวแล้วก็มีทีวีจอใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันยังมีแบบดูมีลวดมีลายมีหนังมีสัมผัสมันเหมือนเป็นรถที่ในเชิงศิลปะคือเวลาเรามองงานศิลปะชิ้นนึงอย่างเงี้ยเราสัมผัสถึงจิตวิญญาณมันได้เราสัมผัสถึง energy มันได้นะครับผมแต่กลับกันถ้าเป็นเทคโนโลยีมากๆเนี่ยเราก็รู้สึกมันก็เป็นเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ craft ได้พอๆกับรถ Mazda เลยก็คือกาแฟของ Carnest Coffee Garage นะครับผมมีตัว Wash Process และตัว Honey Process หอมอร่อยนุ่มนวลเป็นกาแฟไทย Single Origin จากแม่จันใต้นะครับผมใครชอบหวานๆนวลๆไป Honey แต่ถ้าใครชอบลื่นๆ clean ๆมา Wash Process ได้ และยังไงเราก็พยายามคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้คุณได้ลองชิม ถ้าเกิดชิมแล้วรู้สึกอร่อยก็บอกต่อ แต่ถ้าไม่อร่อยก็บอกตัวเองนะครับผมก็ลิงก์ Shopee ข้างล่าง QR code ข้างบนขอบคุณมากครับ ถ้าเข้ามาเนี่ย CX-5 เนี่ย1.3 ล้านก็น่าจะซื้อได้นะ มันถูกมากแล้ว CX-5 แต่ถ้าเข้ามาแล้วแบบกะตีตลาดพรีเมียมอ่ะผมว่าอาจจะแพงกว่า CRV ด้วยซ้ำอันนี้ถ้าดูทรงอ่ะถ้าเขาจะขึ้น up ไปสู้กับพวกนั้นนะมันก็ต้องแบบ1.6 ล้านถึง2 ล้านอ่ะเนาะก็ไม่รู้ว่าการที่ Mazda ตีพรีเมียมเกือบแตะพรีเมียมไม่ได้ชนแบบชนจังๆกับพวกเบนซ์ BM หรอกราคาเอาง่ายว่าแพงกว่ารถตลาดแพงกว่ารถชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคนไทยจะให้ค่าไหมเพราะว่ายังไงแล้วคนไทยอ่ะเวลาเรา ดูรถพวกนี้เนาะมันก็สำคัญที่ตัวแบรนด์เนมสินค้าเนี่ยมันก็อาจจะช่วยส่งเสริมชีวิตเราอะไรได้บางอย่างบางคนแบบ สมมติค้าขายอย่างเงี้ยมีเบนซ์เล็กดีกว่ามีญี่ปุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยผมไม่ได้ตัดสินนะว่าคุณติดแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าบางทีอ่ะเวลาเราไปประสานงานติดต่องานไปค้าขายแล้วภาพลักษณ์เราดูน่าเชื่อถือดูมีความมั่นคงอย่างเงี้ยมันก็เป็นความเชื่อมั่นให้คู่ค้าเราได้อะไรอย่างเงี้ย Mazda เนี่ยต้องกำหนดมาให้ชัดเจนเลยว่าแบบกล้าฉีกไปเล่นตรงนั้นเลยไหมแล้วถ้าฉีกไปทำตลาดใหม่แล้วจะตีโจทย์ออกไหมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องลองดูแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยนาทีเนี้ยถ้าไม่มีอะไรเข้ามาขายใหม่เลยอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อยๆจมหายไปเป็นแบบพวกซูบารุหรืออะไรที่แบบพับโรงงานกลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนำเข้าอย่างเดียวหรือเท่าที่ผมคุยกับ Mazda มาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขา อยากจะเอาพวก Mazda 6 อะไรอย่างเงี้ยที่ขายกันเกิน2ล้านเนี้ยเอามานำร่องก่อนว่าเฮ้ยสัญญาณใน Mazda 6 เนี่ยมันพอทำตลาดได้ไหมลูกค้ามีความคิดเห็นยังไงมีผลตอบสนองยังไงกับตัว Mazda 6 อะไรแบบเนี้ยแล้วค่อยแบบเอ้ยถ้าเขามั่นใจแล้วว่าเอ้ย Mazda 6 เนี่ยมันมีสัญญาณไม่ใช้คำว่าสำเร็จนะใช้คำว่าสัญญาณถ้ามันมีสัญญาณเนี่ยการที่เขาจะทำตัวพวกนี้มาเล่นในราคา2ล้านบวกลบเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าผมเชื่อว่า นักธุรกิจที่เป็นผู้บริหารเนี่ยพวกรถยนต์พวกนี้เขาเก่งกว่าผมอยู่แล้วและเขามีทรัพยากรมากกว่าผมในการที่จะประเมินตลาดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่เขาว่าเขาตีโจทย์แตกไหมนะครับผมแล้วก็ถัดมาดูอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจะมี CX-70 กับ CX-90 อ่ะเนาะสองรุ่นนี้มันคล้ายคลึงกันมากเลยครับยกเว้น CX-70 จะเป็นตัว 5 ที่นั่งแล้วก็ในตัว CX-90 เนี่ยก็จะเป็นตัว 8 ที่นั่งนะครับผมก็คือเหมือน CX-8 นั่นแหละก็คือ CX-8 เนี่ยเมื่อกี้ CX-5 กับ CX-60 ใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็จะเป็น CX-8 มาเป็น CX-70 กับ CX-90 มันไม่เหมือน CRV ที่เป็น 7 ที่นั่งแล้วแบบข้างหลังมันเล็กมากเลยนะไอ้คันเนี้ยจริงๆอ่ะมันใหญ่มากไอ้แถวที่3อ่ะมันใช้ได้จริงมันนั่งได้จริงอะไรอย่างเงี้ยแบบพวก ตัวเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนั่งแถวที่3ใช้ได้จริงๆนะครับผมแต่ว่าจะไปซื้อ SUV พวกแบบ8ที่นั่ง7ที่นั่งอย่างเงี้ยมันต้องแบบตบตีกับรถตู้นิดนึงเพราะบางคนอ่ะมองว่าแบบเอ้ยถ้ามาขนาดนี้ไปรถตู้ไปเลยดีกว่าไหมแต่ว่าโอเคแหละมันก็เป็น segment เล็กๆที่ยังมีผู้ใช้งานอยู่แต่ว่า CX-8 เอาตรงก็ไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่ได้ป๊อปขนาดนั้นมันเป็น segment แบบเป็ดอ่ะมันจะเป็นอย่างที่เรารู้กันดีว่าเวลาเราขายอะไรก้ำกึ่งเนี่ยตัวตนมันไม่ชัดเจนแล้วแบบบางทีตลาดแบบเอ้ยกูจะเอาไว้ไหนวะมันไม่สุดสักอย่างเลยว่ะอะไรเงี้ยมันเขาอยากได้รถรับจบแล้วก็ยอมทิ้งข้อเสียของ ความง่ายของ SUV ไปเล่นรถเทอะทะแบบรถตู้หรือว่ายอมทิ้งความเทอะทะของรถตู้ไปเล่นง่ายแบบ SUV แต่เนี้ยมันพยายามจะแก้ปัญหา 2 ปัญหาพร้อมในเวลาเดียวกัน ซึ่งสำหรับคู่แข่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ถ้าเอาตรงๆเลยก็จะถ้าในเมืองนอกก็จะเป็นพวก Jeep Grand Cherokee นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นพวกแบบ Toyota Land Cruiser อะเนาะซึ่งในไทยมันแบบไม่ใช่ละมันแบบรถคนรวย <laughs> แบบรวยมากๆนะครับผม Land Cruiser ผมก็อยากได้นะครับผม Land Cruiser GR Sport นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า CX 90 เนี่ยก็ถือว่าสวยนะข้างหลังท้ายแม่งโคตร BM เลยนะครับผมข้างๆก็แบบออกแนว clean ๆเหมือน Mazda 3 แต่บางคนก็มาล้อทำไมรถมันบุบๆเบี้ยวๆอะไรเงี้ยแต่ผมมองเห็นลายมันผมเห็นศิลปะมันด้านหน้าก็มันจะเป็นแบบคล้ายๆที่ผมพูดถึง CX 60 ไปเมื่อกี้เลยก็คือมันเป็นอัตลักษณ์ Mazda ชัดเจนแต่ว่าแบบแต่งกลิ่นยุโรปเข้ามาที่ด้านท้ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ข้างในเท่าที่ดูในรูป ก็เหมือนกับ CX 60 เลย ก็เลยมองว่าอะไรที่ผมพูดไปใน CX 60 ก็น่าจะพูดกันได้ น่าจะขยับแค่ในส่วนของ ขนาดของตัวรถซะมากกว่า ในตัว CX 70 กับ 90 มีเครื่องอะไรบ้างเขาใช้เป็นเครื่อง 6 เรียงเทอร์โบ 3.3 ลิตร ในตัวเริ่มต้นนะครับผม 280 แรงม้า แล้วก็ตัว 340 แรงม้าใน S Trim เนี่ยจับคู่กับเกียร์ Torque Converter 8 speed อันนี้ก็เกียร์ใหม่เครื่องใหม่เหมือนกันก็ต้องคอยดูกันว่ามันจะน่าสนใจไหม แล้วก็ในตัวเครื่อง plug-in เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง plug-in เดียวกับใน CX 60 ก็คือ 2.5 ลิตร plug-in hybrid 323 แรงม้านะครับผมส่วนตัวผมไม่ได้มอง CX 70 กับ CX 90 เป็นตัวพลิกสถานการณ์ Mazda มากเนาะแต่ในตัว CX 60 เนี่ยน่าจะมาจับชนกับพวกแนวแบบ CRV ได้สบายมากๆเลยแต่ทีนี้เนี่ยคนไทยกับ Mazda เนี่ยก็ มีคำถามกันเยอะเนาะเขามองว่าMazda มันซ่อมแพงแล้ว Mazda เนี่ยจะไปเอาเรื่องเขาก็เดี๋ยวเขาหาเรื่องกลับเรื่องการดูแลอะไรอย่างเงี้ย Mazda มันจะติดหยิ่งนิดนึงมันไม่ได้บริการแบบ Honda หรือ Toyota หรือแบบ อวยลูกค้าแบบรถจีนอะไรอย่างเงี้ยMazda มันติดหยิ่งนิดนึงคนไทยก็เลยหมั่นไส้ แค่แหละแพงด้วยติดหยิ่งแถมแพงด้วยมาเชิงเดียวรถเลยรถมาแบบโอ้โหมาแบบแนวติดจ๋าๆเลยฉันเป็นแบบนี้ฉันจะขายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แบบจูนตัวเองให้เข้ากับตลาดว่าตลาดต้องการอะไรแต่เขามาแบบเดินเข้ามาแบบเอ้ยนี่คือตัวตนฉันจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อทำให้ Mazda เนี่ยมันจะแบบในแบรนด์ของมันความน่าหมั่นไส้ของเขาก็คือมันจะแอบติดแบบติดหยิ่งนิดนึงแต่เราก็ชอบในแบบลักษณะของเหมือนดาราคนนี้เรารู้ว่าดาราคนนี้หยิ่งอ่ะแต่เขาสวยเขาหล่อเขามีอะไรจะขายอะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นก็คือสิ่งที่แบบผมส่วนตัวเนาะส่วนตัวรู้สึกกับ Mazda อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ Mazda ในไทยเป็นยังไงบ้าง Mazda จริงๆก็ผมว่า Mazda ก็คงไม่ได้เจ๊งหรือหายตายจากอะไรไปจากเราเร็วๆนี้หรอกครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะ Mazda ก็ยอดขายก็ตกจริงๆเพราะว่า Mazda ผมมองว่าเขาเป็นรถทางเลือกเอาจริงเลยมันไม่ได้เป็นรถครัวเรือนแบบ Toyota กับ Honda อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Isuzu กับ Toyota ที่เป็นในฝั่งของรถกระบะอย่างเงี้ยยังไงดีอะที่มัน drop เพราะว่าพอเขาเป็นรถ alternative เขาเป็นรถตัวเลือกแล้วอะ แล้วตอนนี้คู่แข่งที่เป็นรถทางเลือกมันเยอะขึ้นอ่ะเขาก็เลยต้องไปตบตีกับพวกรถจีนรถไฟฟ้าอะไรที่เข้ามาเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคอ่ะนึกออกไหมเขาไม่ได้ขายแบบของครัวเรือนที่แบบเป็นของชัวร์เหมือนแบบเหมือนน้ำปลาทิพรสอย่างเงี้ยที่แบบทุกบ้านมีอ่ะแต่ว่าน้ำปลาอื่นๆอย่างเงี้ยแม่งก็เราก็ซื้อมาชิมกันตามจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สุดท้ายแล้วต้องมีทิพรสไว้ต้องมีน้ำส้มสายชูอสรไว้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเค้กที่เขาก็แบ่งกำลังแบ่งอยู่คนเล่นมันเข้ามาเยอะขึ้นคนมาเจาะตลาดเยอะขึ้นไอ้เค้กก้อนที่ Mazda อยู่ตอนเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันกำลังตบตีกันแบบรุนแรงด้วยรถไฟฟ้าเองด้วยรถจีนเองแบบ MG อย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ด้วยรถไฟฟ้าที่เข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเล่นกันแรงใน segment ทางเลือกแต่ segment ครัวเรือนอย่างเงี้ย Toyota Honda มันมีคนซื้ออยู่แล้วอะ ในยุคน้ำมันแพงในยุคที่เขาเล่นราคากันสไตล์รถสไตล์ค้าขายแบบจีนแล้วในยุคที่รถไฟฟ้ากำลังบูมอย่างเงี้ยมาสด้าค่อนข้างสวนกระแสอยู่พอสมควรนะครับผมส่วนตัวก็มองว่าก็ไม่รู้ไปทางไหนเหมือนกันอะเนาะไม่รู้ว่าเข้าท่าไหนไม่รู้ว่าเข้าท่าไหนให้ได้ดีแต่ว่าการที่เขาไปจับ segment แบบที่ค่อนข้างนี้แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรแบบมาแข่งขันในตลาดหลักจริงจังอ่ะส่วนตัวก็รักมาสด้านะแต่ก็คงรู้สึกว่าแบบไม้นี้คงแบบไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรแบบที่เกาะเทรนด์ได้เหมือนแบบรถจีนที่มีราคาถูกและมี EV เนาะแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นความแน่นอนเหมือนของ Toyota Honda Isuzu อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าใน 5-10 ปีนี้ก็ยังคงค้างอยู่ที่เป็นแบรนด์รถทางเลือกนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังหวังดีกับแบรนด์ Mazda นะครับว่าแบบอยากให้ Mazda มันอยู่อ่ะชอบ Mazda แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยเชียร์ติ่งมันเชียร์นะครับผมติ่งอย่างผมมันเชียร์แต่ติ่งซูบารุก็ถอยไปแล้วนะครับผมติ่งนิสสันก็ยังฝืนอยู่นะผมติ่งมาสด้าก็ยังเชียร์อยู่ก็อ้าวพอดันเข้าไปก็สู้กันไปรักเขาชอบเขาใช้รถเขาแต่สุดท้ายแล้วมาสด้ารถมันไม่ได้มีความแบบเป็นของค้าขายที่แบบเป็นของสำมะโนครัวใช้ทุกแบบค้าขายแบบนั้นนะมันเป็นรถที่มีความเป็นชิ้นงานมีความ craft มีอัตลักษณ์ภายนอกมีคุณภาพภายในแล้วก็แบบมี feeling ขับขี่ที่ดีแต่ว่า feeling ขับขี่ก็ต้องรอเอามา test กันนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับผมที่เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการคัดสรรข้อดีข้อเสียของรถไฮบริดญี่ปุ่นทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น Toyota Mazda Nissan Honda อะไรต่างๆมีรวบรวมไว้หมดแล้วอย่าลืมเข้าไปกดดูกันนะครับ